สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีโจมตีคริสตัลเพื่อให้ได้ทองเยอะๆนะครับ โดยปกติแล้วผมจะใช้วิธีนี้ตั้งแต่เซิร์ฟนอก คิดว่ามันได้ผล วันนี้ผมเลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปทดลองกันดูนะครับ มีเพื่อนๆในกิลด์บอกว่าให้ ผมพิมพ์สอนหน่อย ผมคิดว่า ทำให้เห็นภาพมันน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าครับ วันนี้คริสตัลเป็นธาตุน้ำและ fairy นะครับ ธาตุมังกรจะไม่มีผลกับ fairy วิธีนี้ ผมจะใช้ตัวทำ damage ของผม 2 ตัว ที่คิดว่าโจมตีคริสตัลได้แรงที่สุด และอีกตัวเป็นตัวที่มีความเร็วน้อย เพื่อกดให้คริสตัลมีความเร็วน้อยไปกว่า ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ตัว damage เราจะได้โจมตีได้บ่อยยิ่ง เราลองมาทำกันดูเลยนะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมใช้ความเร็วจะอยู่ที่ 800เราจะทำการรีหาคริสตัลที่มีความเร็วน้อยกว่าตัวสุดท้ายของเรานะครับ ถ้าไม่เจอก็ให้กดออกและเข้าใหม่ แบบนี้นะครับ ให้กดออกและเข้าใหม่ได้เลย ถึงเราจะกดออกมันก็ไม่เสียรอบนะครับ นี่ครับ ความเร็วของคริสตัล700 นะครับ ความเร็วของตัวแรกเรา ตัวสุดท้ายเรา 800 เราเริ่มโจมตีกันได้เลยครับ ครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ